เจ้าเมืองอยู่คนหนึ่งโปรดปรานการเลี้ยงนกเป็นอย่างมาก เจ้าเมืองได้มอบหมายให้ชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นผู้ดูแล ซึ่งเขาก็เฝ้าเลี้ยงดูเอาใจใส่นกเป็นอย่างดีทำให้เป็นที่ไว้ใจของเจ้าเมืองเป็นอย่างมาก อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่เขาเปิดกรงเพื่อให้อาหาร ปรากฏว่านกน้อยได้บินออกจากกรงไป เขาตามจับอยู่นานแต่ก็จับนกไม่ได้ พอท่านเจ้าเมืองทราบว่านกตัวโปรดได้หายไป ก็โกรธสุดขีด จึงต้องออกคำสั่งให้นำชายผู้เลี้ยงนกนี้ไปประหารทันที ในขณะที่กำลังเตรียมการประหารชีวิตอยู่นั้น ที่ปรึกษาของเจ้าเมืองก็ขอเข้าพบ ท่านครับ ขอเวลาข้าพูดอะไรบ้างได้ไหม กุนซือที่ปรึกษาเดินเข้าไปหาชายเลี้ยงนกต่อหน้าผู้คนที่กำลังเฝ้าดูเหตุการณ์ แล้วกล่าวด้วยเสียงอันดังว่า เจ้ารู้ไหมความผิดครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก และมีอยู่ทั้งสิ้น 3 ประการ ประการที่ 1 การที่เจ้าทำนกหายไป ถือเป็นความผิดโดยตรง 2. การที่เจ้าทำนกหายไป เป็นเหตุให้ผู้ปกครองชั้นสูง ต้องสังหารปลิดชีวิตคนหนึ่งคน และ 3. หลังจากที่เจ้าหัวหลุดจากบ่าแล้ว ชาวเมืองของเราจะตำหนิผู้ปกครองเมืองนี้ได้ว่า รักนกมากกว่ารักประชาชนของตนเอง ทีนี้เจ้ารู้หรือยังว่าความผิดที่ก่อไว้นั้นมีโทษมหันต์เพียงใด ขณะที่ที่ปรึกษากำลังกล่าวประกาศโทษชายเลี้ยงนกอยู่นั้น ก็มีเสียงดังมาจากเจ้าเมืองว่า ท่านหยุดตำหนิเขาได้แล้ว ทั้งหมดนี้ถือเป็นความผิดของข้าเอง ขอบใจท่านมากที่เตือนสติเรา การที่เราจะสั่งเอาชีวิตคนเลี้ยงนก เพียงเพราะเขาทำนกหาย ถือเป็นการไม่เหมาะสม เพราะเป็นเรื่องความบกพร่องเพียงแค่นิดเดียว แต่สำหรับข้านั้น อาศัยเพียงความพึงพอใจของตัวเองและความโกรธที่มาครอบงำทำให้มีการกระทำที่แย่ยิ่งกว่า ว่าแล้วดังนั้น เจ้าเมืองก็มีคำสั่งให้ปล่อยคนเลี้ยงนก พร้อมกล่าวขออภัยต่อเขา ต่อหน้าชาวเมืองทุกคนที่มาเฝ้าดูอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ นับแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวเมืองนี้ทุกคนก็ไม่มีใครเห็นเจ้าเมืองคนนี้แสดงอาการหงุดหงิดหรือโมโหในสิ่งใดอีกเลย